ค่ะฤดูของเขาจะเป็นกรกฎาสิงหากันยาไปถึงตุลาถ้าของคนเหลือด้วยค่ะ
สิงหากันยา
มันจะเป็นเรื่อยๆเป็นคน
อืม
ที่ว่าออกก้อนออกหลังออกปลายปีต้นปีมันนี้มาตั้งแต่ก็คือเมษาไปตั้งแต่กุมภามีนาเมษาจะเป็น 2ช่วง
ครับ ครับ
อันนี้เก็บ2ช่วงค่ะนี่ช่วงนี้ช่วงใหญ่ของที่เขาไปออกเขาก็ต้องใส่บำรุงปุ๋ยอินทรีย์ก็คือขี้วัว
ครับ ครับ
แล้วก็ปุ๋ยเคมีมาใส่น้ำบำรุงใบ
อืม
บำรุงใบบำรุงดอกเขาจะห้อยจำระยะนี้ค่ะแต่ว่าปุ๋ยนี่เขาสิหว่านไปช่วงพุ่ม
การให้น้ำเหรอครับพี่
ให้น้ำนี่ก็คือ3 วันครั้ง4 วันครั้งมันแล้วแต่
ครับครับ
ว่าส้มเขานี่มันแห้งไปถ้ามันแห้งถ้ามันเหี่ยวแน่เขาก็ต้องขึ้นก็3 วันนะคะ
จังต้นหนึ่งนี่เขาสิให้ลูกหลายปานใดหรือว่าให้ผลหลายปานใดครับ
โอ้อันนี้ติค่ะเฉลี่ยน้อยๆตั้งแต่70 ลูกจนถึง100น้อยที่สุดก็50ถ้าเป็นหนี้เราเฮ็ดอยู่ก็คิดว่าเบิดค่ะนี่ ถ้าเป็นเกษตรกรเป็นกระถึงเป็นเกษตรกรแต่ถ้าเราขยัน บ่อดตายเราก็มีกินค่ะ
ครับ สวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ครับ EP นี้นะครับอยู่ที่ สวนส้มโอนะครับเป็นการปลูกส้มโอเพื่อสร้างรายได้นะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนผู้เป็นปลูกนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางมะลิวรรณ์ พลเดชาด้วยค่ะอยู่บ้านหนองผักหลอดหมู่9ค่ะอำเภอบ้านแท่นตำบลบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิค่ะ
ครับเดี๋ยววันนี้สิให้พี่พายางชมในสวนในแปลงเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ปลูกอีหยังแน่ปลูกจังใดแล้วก็ปลูกสายพันธุ์ไหนแน่นะครับเนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เริ่มเลยครับจังอยู่โซนนี้แหละครับ
จ้ะอันนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์ทับทิมบ้านแท่นเนาะค่ะเป็นทั
ครับทิมมาแทน
บทิมสยามแล้วค่ะแต่ว่าเพื่อนว่ามาปลูกบ้านแท่นให้เป็นทับทิมบ้านแท่นค่ะอันนี้เป็นทับทิมบ้านแท่น
อืม
ใส่ ขนาดพอดีพอดีเนี่ยค่ะ
อ๋อคอยเบิ้งใกล้เลยครับ
ค่ะได้ค่ะเนี่ย
ครับ
นี่ผิวนี่เกรดทรงออกเกรดทรงห่างได้ค่ะเนี่ยผิวพวกนี้ได้เลยค่ะเนี่ยสวย
อืม
ผิวงามเปลือกบาง
อันนี้ประมาณจักอาทิตย์หรือว่าจักเดือนหรือว่าจักปีนะครับพี่
โอ้อันไหนคะลูกมันหรือจังไง
แมนครับรุ่นนี่
ลูกมันดิค่ะลูกมันนี่ก็คืออันนี้รุ่นแรกเลยค่ะ
ครับ
รุ่นแรกเดี๋ยวอันนี้พอเก็บเลยค่ะเนี่ย
อืม
6 เดือนกว่าค่ะเก็บ
ครับ ปลูกต้นหนึ่งเนี่ย
ปลูกต้นหนึ่งอันนี้ปลูกนี่4
ปลูกโดนปานใดครับ
ปีค่ะปีที่5นี่ พันธุ์นี้เขาค่ะโตเร็วค่ะ
ต้นใหญ่ๆนี่บ่ อืม
พันธุ์นี้จะโตเร็วก็อื่นค่ะกับมีพันธุ์นึงอีกขาวน้ำผึ้งขาวน้ำผึ้งก็โตเร็ว
ครับ
อันนี้จะ 5 ปีนี่สิ5
อันนี้คือต้นหนึ่ง
ปี
ต้นนี้แหละครับ
อันนี้ติค่ะอันนี้3 ปี
อ๋อ
3 ปีเขาออกผลผลิตแล้วค่ะเนี่ย
ครับ
นี่ลูกไงใส่ไง อันนี้ใส่ทรงเกตทรงห่าง
ครับ
ทรงห่างมาก
ปลูกทั้งหมดจากต้นครับอยู่นี่
นอกมันก็ อ๋ออยู่นี่ติค่ะเฉลี่ยอย่างต่ำกว่า1,200 ต้นค่ะ
1,200ต้น
ค่ะถ้าจริงๆก็คือถ้านับเต็มๆ45คูณ35 ไร่หรือ32 ไร่ก็1,400 ถึง 1,500 ต้น
อืมครับ
ค่ะ
โอ้หลาย
ค่ะเพราะว่า
มีสายพันธุ์ไหนเนี่ยครับนี่
อ๋อมีขาวน้ำผึ้งมีทองดี มีทับทิมสยามมี3 สายพันธุ์ค่ะ
ครับ
อยู่นี่ปลูก3 สายพันธุ์
อืมปลูก
เพราะว่าพ่อค้าเพิ่นสินิยมทั้ง3 สายพันธุ์
ครับ ปลูกนี่ปลูกยากวะครับ
บ่ค่ะปลูกบ่ยากแต่ว่ามันต้องใส่ต้นทุนหลาย
อืมครับ
ปลูกบ่ยาก
การปลูกนี่ของพี่นี่เลือกใส่วิธีปลูกโดยวิธีใดครับ
พี่มีเสียบยอดแล้วก็มีต้นโตไอ้ต้นกิ่งตอนค่ะแต่ก่อนก็คือเฮ็ดเป็นแบบสมัยก่อนอยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราบ่ทันได้รู้จักกิ่งเสียบยอดวันนี้ก็เลยใส่กิ่งตอนก่อน
ครับ ครับ
ใส่กิ่งตอนแล้วก็มาเสียบยอด
อืม ครับผลแตกต่างกันป่ะครับเนี่ย
ตอนอันนี้ค่ะอันนี้ก็กิ่งเสียบยอดค่ะเนี่ย
อันนี้เสียบยอด
นี่ ค่ะอันนี้เป็นต้นตอที่พี่ซื้อมาจากกันของแม่โจ้สั่งเพิ่นมาที่เพิ่นเฮ็ดแม่พันธุ์มาขาย
ครับ อืม
เพราะของเรามันของเฮานี่อยู่สวนนี่ก็คือมี เอกลักษณ์ของเขาก็คือเปลือกบาง
ครับ
ทุกสายพันธุ์นะคะเปลือกจะบางขาวน้ำผึ้งกับเปลือกบางทับทิมกับเปลือกบางเนื้อแน่น
ครับ
หวาน
การปลูกจั่งใดครับระยะห่างหรือว่าการจั่งซี้
อ๋อระยะห่างแล้วแต่นะคะเพราะว่าของเราจะเป็น5 ถึง 6 เมตรคือความกว้าง6ความ ยาว5กว้างร่องเลยค่ะ
อืม ครับ
หรือบางคนเอา6 คูณ 6ก็ได้ค่ะแล้วแต่มัก
อืมจังเห็นข้างๆนี่ก็เป็น
เป็น
ขุดบ่อ
ค่ะขุดร่องค่ะขุดร่องระบายน้ำเพราะว่าเวลาน้ำหลากน้ำนั่นอย่างคือเขาก็คือบ่ได้ให้มันท่วมแปลงสมบูรณ์เขา
ขุดคลอง ครับ อืม แล้วก็เป็นการให้น้ำไปในตัว
แม่นค่ะยามแล้งเขาก็ต้องการน้ำอีก
ปกติแล้วเราปลูกนี่จักเดือนเราจั่งสิเก็บได้ครับ
อ๋อปกตินี่
โดยทั่วไปเลย
ท้องถ้าท้องดี7 เดือนถ้าขาวน้ำผึ้งกับทับทิมสยามจะเป็น6 เดือนค่ะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้เขาจะแก่เร็ว
ครับ
เขาจะเก็บผลผลิตเร็วกว่า
อืม
ไอ้ท้องดี7 เดือนเต็ม
ครับผม
ผลผลิตจังเก็บได้ปีนึงก็ ถ้าอยากเก็บก็คือ6 เดือนแต่ว่ามันสิออกอยู่2 เทื่อ
ครับ
ก็ต้อง6 เดือนแก่แล้วค่อยเก็บ พันธุ์นี่เด้อค่ะสายพันธุ์ขาวน้ำผึ้งกับท้องดี
อืม ครับ
กับไอ้ขาวน้ำผึ้งกับทับทิมสยาม
ปกติเขามีฤดูป่ะครับพวกนี้
มีค่ะอันนี้ฤดูของเขาเลย
อ๋อคือช่วงนี้เลย
ฤดูค่ะฤดูของเขาจะเป็น สิงหากันยากรกฎาสิงหากันยา
สิงหากันยา
ไปถึงตุลาถ้าของคนเหลือเด้อค่ะมันจะเป็นเรื่อยๆเป็นคน
อืม
ที่ว่าออกก่อนออกหลังออก
ครับ
ไปเรื่อยๆปลายปีต้นปีมันนี้มาตั้งแต่ก็คือเมษาไปตั้งแต่กุมภามีนาเมษา
อืม ครับ อืมก็คือในช่วงนี้
บางคนก็ จ้าแม่บางคนก็ออกเมษาพฤษภามิถุนานอกฤดู
อืมครับ
จะเป็น 2 ช่วงอันนี้เก็บ2
ครับ
ช่วงค่ะนี่ช่วงนี้ช่วงใหญ่
การดูแลบัดนี้เราดูแลจั่งใดครับในการปลูก
โอ้การปลูกก็คือต้อง
ช่วงที่เขาทันได้ออกจั่งซี้
ของที่เขาไปออกเขาก็ต้องใส่บำรุง ไอ้ทางดินเขาก็คือเอาขี้วัวนะคะ
ครับ
ปุ๋ยอินทรีย์ก็คือขี้วัว
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยเคมีมาใส่น้ำบำรุงใบ
อืม
บำรุงใบบำรุงดอก
ครับก็คือมาโรยตาม
แม่นค่ะเอาเขาจะโหยตามระยะนี้ค่ะแต่ว่าปุ๋ยนี่เขาสิหว่านไปช่วงพุ่ม
อืม ครับ
แล้วมันก็แล้วแต่บางคนก็ใส่ขี้ไก่บางคนก็ใส่
อืม
ขี้วัวบางคนก็ใส่ ขี้ควายจังซี่ค่ะ
ครับแล้ว
ค่ะแล้วแต่
แต่สวน
จ้าแล้วแต่สวน
ครับอืมการให้น้ำล่ะครับพี่
ให้น้ำนี่ก็คือ3 วันครั้ง4 วันครั้งมันแล้วแต่
ครับ
เขาต้องเข้าเบิ่งสวนนะคะ
ครับ
ว่าส้มเขานี่มันแห้งไปถ้ามันแห้งถ้ามันเหี่ยวแน่เขาก็ต้องขึ้นก็3 วันนะคะครั้งหนึ่ง
อืม
3 มื้อแล้วก็4 มื้อ
ครับ ก็คือเป็นการเฮ็ดน้ำหยดบ่ครับ
แม่นสปริงเกอร์
สปริงเกอร์ปล่อยมาทางเทิง
สายสปริงเกอร์ ค่ะแม่นปล่อยถึง
จั่งต้นหนึ่งนี่เขาสิให้ลูกหลายปานใดหรือว่าให้ผลหลายปานใดครับ
โอ้อันนี้ติค่ะ
โดยเฉลี่ย
อันนี้ก็โดยเฉลี่ยเอาเฉลี่ยน้อยๆเนาะ
ครับ
เฉลี่ยน้อยๆตั้งแต่70ลูกจนถึง100น้อยที่สุดก็50 ต้นที่ว่า3ปีของพี่อะ
ครับ อืม
3 ถึง 4 ปีพี่มันจะออกแล้วได้50 ถึง 60ลูก
ครับ
แต่อันนี้มัน
จั่งต้นนี้
จ้ะอันนี้3ปี
3 ปี
นี่ 3ปีนับเลยเนาะค่ะเนาะนี่นับให้เบิ่งเลย
หนึ่งเอา
มันจังบ่เฮาจังบ่ได้ว่าขี้ตัวกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ลูกอันนี้รอบแรก18ลูกเฉพาะทับทิม
ครับ
แต่ถ้าเป็นทองดีบางลูกตั้งต้นก็50 อันนี้กิ่งเขาแค่ซ้ำนี้เลยค่ะเนี่ย
อืม ครับ
สายพันธุ์นี่แต่ว่าถ้าต้น4 ถึง 5 ปี ก็
นี่หลายเลยเทิง
จ้าแมนเป็นร้อยค่ะเป็นร้อย
ครับ
70อย่างต่ำ
อืม
ก็คือเขาเฉลี่ยเลยว่า50 ถึง 70อย่างต่ำ อันนี้3ปีเนาะค่ะพี่น้อง ของผู้ลางคนเพิ่นสิบ่ทันได้ออก บางเจ้าสิบ่ทันได้ออกแต่ว่าของเขาสิเป็นแต่2ปี2 ถึง
ครับ
3 ปีจะออกแล้วอย่างต่ำก็18ลูก18 ลูก3ปีด้วยนะ
อืม ครับ
ถ้า4-5 ปีมันจะออกเพิ่มเป็นปีละ10
อืม
20ลูกมันจะคูณกันไป
ครับ ขายอย่างไรครับต้นหนึ่งนี่เอาหมายถึงว่าหน่วยหนึ่ง
โอ้ หน่วยหนึ่งติค่ะตัวนี้ก็คือขายอยู่ที่150ถึง200ไส้นี่200ค่ะ
200
ค่ะอย่างต่ำก็150
ขายไปครับเบิ่งดู อ่าตำหัวคนตัวนี้
จ้ะอันนี้ก็ส่งอยู่ที่130ถึง150
อืมครับ
ถ้าเอาอีหลีก็คือถ้าเพิ่นเอาแบบเซ็ตใหญ่พ่อค้านอกมาอีหลีก็กิโลละ50 55 45ต่ำสุดก็คือ45
อืม ก็จะเป็นแบบเหมาล็อตไง
แม่นล็อตใหญ่อันนี้คือเอาหมดเลยไซส์เล็กไซส์ใหญ่ราคานี่ไปเลย
ครับ แต่ว่าคันแบบซื้อหน้าสวนหรือว่าซื้อไปกิน
หน้าสวนนี่สิก็200
หน่วย อืม
170
ครับที่นี่มีเท่าไหร่ก็ครับเนี่ย
โอ้อยู่นี่ติค่ะหลาย <laughs> หลายอยู่ค่ะเนี่ยอยู่เนี่ย
เมื่อกี้พี่ไรว่ามีเท่าไหร่กับมัน
อ๋อเนี่ยติค่ะ
งาน
ต้นเนี่ย
ครับ
ต้นนี้ติค่ะโอ้100กว่ามั้งเนี่ย
อืมแสดงว่าต้นหนึ่งเนี่ย
100 กว่า จ้ะตั้งแต่งานนี่ก็1
หมื่นขึ้นมาไป
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 6 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 100กว่าค่ะเนี่ยแต่นี่มาฮอดนี่ก็100แล้วเนี่ย
วัด เอา อืม
นับนี่คืออย่างต่ำก็120ต้นเนี่ยบอกเลย
ขายจะขายเท่าไหร่ครับมัน
อ๋ออันนี้100อันนี้200
200
100 150หรือลูกละ 100อย่างต่ำที่สุดก็คือ
อืม
เหมากันจริงๆเหมาหมดยกเซตก็คือ ลูกนี้ก็ประมาณ90 บาท
ตีไป100
ค่ะตีไป100
เพื่อนยังคูณไง
เมียนถ้ารู้ใส่ไง
อยู่ดีเท่าไรก็หัน100กว่า
ค่ะ 120อันนี้ตัดมาหั่นเริ่มต้น
อืม แสดงว่าต้นหนึ่งอ่ะบ่ต่ำกว่าหมื่นหรอไป แม่นบ่
น่าจะค่ะน่าจะ
อ๋อครับเดี๋ยวถ้าขายถือขายแพง
แม่นแล้วแต่ขายถือกระแพงก็คือต่ำที่สุดก็คือลูกละ50 บาท
ครับ อืม ต้นละหมื่นเมียต้นนี้เนี่ยครับ
โอ้มีอันนี้ติค่ะมี มีหลายต้นอยู่ค่ะ <laughs> เพราะว่าอันนี้เพิ่งทดลองปลูก
อืม
ที่แรกก็คือมีอยู่นี่20ต้นแต่ว่าที่มันดกๆมันก็หลายต้นอยู่ค่ะเป็น30หรือ50ต้นอยู่ที่มันได้ผลผลิตอ่ะ
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าพี่จะปลูกค่อยๆปลูกไปเรื่อยๆแต่ว่าสายพันธุ์นี้อยู่นี่300ต้น
300ต้น
ค่ะปลูกเพิ่งปลูกถ้าอีก3ปีถ้าอีก3ปีก็จะประมาณนี้
นะครับ ครับ
ก็เดี๋ยวก็ค่อยมาเบิ่งอีกค่ะอีก 2-3 ปีค่อยมาใหม่
300ต้นต้นละหมื่นน้องสุ
จะไปตีแข้งอะไรค่ะ อันนี้ก็เป็นร้อยแล้วค่ะเนี่ย
บ่ทันได้คูณเด้
ค่ะ
ว่าสู่ฟังซื่อ
ค่ะ
แล้ววันนี้ปลูกกันนี่เขามีแมลงมีหยังบ่ครับมี
โอ้มีค่ะมี
สัตว์รังควานบ่
ค่ะแม่นมีเพราะว่าสมสิแก่นี่เขาสิมาเลยค่ะคือความหวานเขาจะรู้เลยเขาจะมาของเขาเองเลยค่ะพี่น้องเขาจะมาของเขาเองมีค่ะมีเดี๋ยวจะให้เบิ่งแต่ว่าลูกจังซี่กินนี่บ่มีปัญหาค่ะคือสิว่ามันจะอร่อยไหมแซ่บค่ะแซ่บแซ่บเลยมันจะหวานกว่าเขาเลย
ครับ อืม ครับ แซ่บ ของแม่การันตีแล้ว
แมลงมา ค่ะเพราะว่าถ้าแมลงมีแมลงมาต่อยก็คือส้มโอเราก็คือปลอดภัยต่อผู้บริโภคกินแบบสบายเลย
อืมครับ
จ้ะ
ก็คืออันที่มันหวานๆล่ะมันจั่งสิเลือกกิน
แมนเพราะว่ามันหวานนี่เขาสิเรียกกิน
ครับ อืม
เนี่ยค่ะจังเสียอันนี้บ่แมลงนะคะอันนี้เป็นแสงแดด อุลตราไวโอเลตเขาจะ
อ๋อ
บางหันมันแดดแล้ววันนี้ ใบมันหน่อย อันนั้น2 ปีค่ะเนี่ยนี่ตัวนี้2 ปี
ต้นนี้จะปีเดียวครับ
ตัวนี้2 ปี
อ๋อออกหน่วยเหรอ
ออกค่ะ
อ๋อออกมาผู้เดียวเลย
ปกติ 3 ปีเขาจะไม่ออกของพี่ออก18 ลูก
ออกมาคนเดียวเลยนี่
แมน
อ๋อ
อันนั้นก็3 ปีด้วยน่ะต้นนั้นต้นที่พี่ว่าน่ะนะ
ครับ โดยเฉลี่ยเรามันสิ3 ปีหรือว่า4 ปีขึ้นแม่นบ่ครับ
ปกติ4 ปีขึ้นจะออกลูกแต่ของเราก็3
อืม
ปีมันก็เป็นแล้วเราก็เอาเลย
ครับ
เพราะว่าพี่ว่ามัน ให้เงินเท่าแล้วเพราะว่าตัวนั้นมันก็ล้นแล้วก็ตัดไปหลายหน่วยแล้ว
ครับ อันนี้คือหยังครับนี่
อันนี้ทับทิมคือกัน
บ่นี่ไหม
โอ้อันนี้นี่แหละค่ะแนวล่อแมลงวันทอง
ครับ
นี่ตัวมันที่มัน มาเจาะเขา
ครับ
ที่อุปสรรคที่สุด
อืม แมงวันทอง
แมนแมลงวันทอง
แมลงวันทองเฮ็ดอิหยังนี่ครับเฮ็ดจั่งใด
อันนี้มันเป็นนั่นอีตัวน้ำยามันให้มันหอมๆมาล่อมันเข้าค่ะ
ครับอ๋อ
ศัตรูร้ายที่สุดก็คือสายพันธุ์นี้เขาจะไม่ชอบ
แล้วก็ผูกใส่สำลีบ่ครับ
แมนค่ะเนี่ยเขาต่อยมาเขาก็สิโลนลงมาสิ
อืมอันนี้คือบ่เอาหรือว่าเสีย
อันนี้บ่เอาถ้าเขาจะเก็บไปขายลูกแล้วถูกๆก็ได้แต่ว่าอยู่นี่บ่เอาบ่เก็บค่ะเนี่ยก็คือ
อืม ครับ หมายถึงว่าถ้าให้ลูกค้านี่ก็สิบ่เอาแบบนี้
ค่ะแม่นเขาไปกินเขาก็กินได้แต่ว่าเขาบ่เอาไปขายแล้วก็คือเป็นทิ้งไปเลยคือของก็คือเป็นแบบตัวเกรดแล้วก็ดีอยู่แต่ว่าเขาบ่ไปขายคือเอาของที่ดีที่สุด
ครับ ของตกเกรด ครับ
แล้วก็คุณภาพถ้าเขาเจาะแบบนั้นก็คือ พอกินได้เขาก็เอาไปอยู่ค่ะนะแบบนั้น
แต่เราเอาไปกินเองนี่ก็เอา
เอาอยู่หมดต้น จ้ะถ้าเพิ่นอยากกินเขาก็ให้กินได้แต่ว่าบ่
อืม
อยู่สวนที่บ่ให้
ครับ
เพราะว่ามันเป็นของที่ว่าร่วงแล้วก็คือเป็นร่วงไปเลยให้เป็นปุ๋ยไปเลย
อืม
เฮ็ดให้ลูกค้ากินแบบมีคุณภาพแล้วก็แซ่บจะทิมเลยทิมให้เห็นเลย
เอาถิ่มเลย ครับ อันนี้คือสายพันธุ์
แม่เนี่ยค่ะเนี่ยศัตรูพืชมันสิมาเนี่ยแม่เนี่ยมันมาตอมนะ
น้ำยังก่อ อ๋อนี่บ่ครับโทษด้วยครับพี่ขอเบิ่งไกลๆนะ
จ้าเนี่ย นี่ แมนดูเลยซูมเลยไปแล้ว
อ๋อไปแล้ว ถึงเมื่อคนตอน
นี่เขาจะมาเจาะอย่างนี้ขนาดนี้เราก็ไปไม่ได้เราก็ถ้าบางคนจะขายเต็มราคาแต่พี่ไม่เต็ม
ครับ
ตัวนี้จะขายลดราคาครึ่งต่อครึ่งไปเลย
ก็จะเป็นดวงดวงเป็นวงวงสิบ่
แมนมันไม่เป็นไรหรอกแต่มันจะข้างในมันจะมีแบบไม่สวยนิดหน่อย
อืม ครับ
มันบ่เน่าเด้แต่ว่าเอาไปกิน30 มื้อคือได้สบาย
อันนี้แหละครับอันนี้
อันนี้บักทับทิมคือกันแต่ว่ามันเป็นลูกเล็ก ตัวนี้แตะกอนจะดุกเราวันนี้แมลงมัน มาหลายเนี่ย ที่ศัตรูพืชเนี่ยช่วงสิเก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ยตัวนี้มันต้อง
อืม
พี่ว่าสิห่อพี่บ่ได้ห่อคือเราไม่ได้ฉีดยามากมาย
ครับ
ช่วงเก็บสิเก็บผลผลิตพี่บ่ได้เร่งยาอีตัวที่มันแรงๆ
ครับ
คือไม่ฉีดเลย
ปลูกมาแล้วจักปีครับพี่ของสวนเฮาเนี่ย
ตั้งแต่ 40จน66 26 ปี
26 ปี
จ้ะ
ปลูกตั้งเป็นสาวคนตัวคัน
โอ้อันเป็นบ่แม่นเป็นสาวดอกเอาผัวแต่น้อย
<laughs>
<laughs> แต่เป็นสาวเราเอาผัวแต่น้อยแม่น
ครับ
แต่ว่าพ่อแม่ตายที่จากแล้ว
อ
ปลูกจืนเรายังบ่อยู่ยังบ่ทันได้เห็นแต่ว่าเราก็เห็นส่วนหนึ่งไอ้ความสำเร็จของพี่แล้วล่ะแต่ว่า
ม
สำเร็จมากๆก็ยังไม่เห็นมาก แต่ก่อนพี่สิเลี้ยงพ่อกับแม่เด้พี่สิเฮ็ดอยู่ 3-4 ไร่แต่กี้ผิดกันกับอีพ่อเด้ค่ะเนี่ย ผิดกับพ่ออยู่บ้านเด้ปลูกส้มโอเพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดนาแม่นบ่
ครับ
ย่านบ่ได้กินข้าว
อืม
บัดนี้ เราบ่ปากเลยเพราะว่าแต่ก่อนที่เราอยู่เราบ่ปากเพราะว่าซื้อข้าวมาให้เรากินเอา
ครับ อ๋อตะกี้ที่หมองนี้เป็นทีหน้า
เป็นนาจะเป็นที่นาจังซั่นน่ะเป็นค่ะแปลงนาจังซั่นหมดเลย
เป็นหน้าก็จะข้างๆกันเลย อืม
ขอพ่อสิว่านี่แรงบันดาลใจของพี่เนี่ยพี่ไปเป็นลูกจ้างเพิ่นก่อน
ครับ
ไปเป็นลูกจ้างสวนพรหมประทาน แต่ก่อนน่ะพี่บ่มีดอกพี่บ่มีบักส้มโอปานนี้
ครับ
พี่ไปรับจ้างเพิ่นไปหดน้ำไปดึงหญ้ากับแฟนสองคนนี่แหละ
ครับ
แฟนพี่เดียวก็เห็นเนาะ
อืม
เราบ่ทันมักบอกซื้อเพราะว่า อันนี้เป็นสายพันธุ์ทองดีค่ะเนี่ย นี่ต้นทองดีนั่นล่ะ
วันนี้ก็เลยเอา
เลย
ไป
จะไปรับจ้างเพิ่น
ครับ
แต่วันละ300สองตะกี้250ไปสองผัวเมีย เมื่อก่อนพี่ก็ศูนย์พี่มีกำปั้น
อืม ครับ
พี่บ่มีบ้านหลังใหญ่ปานนี้
อืม ก็เลยเอามาทดลองปลูกที่สวนเจ้าของ
<laughs> แม่นไม่ได้เห็นเพิ่นได้เงิน
ครับ
ก็เลยเว้ากับแฟนว่าเขาได้จาก20ต้นก็เอาเนาะ
อืม
ได้ปีละ20,000ก็ยังดี
ครับ
ได้20ต้นเขาได้ร่องละหมื่น ก็พอเขาปีหนึ่งเขาอยู่ได้สองปีละหมื่น20,000ปีละ30,000นี่พี่คิดว่าพี่อยู่ได้เด้ตะเกีย
อืม ครับไปไปมามาหอด
เงิน ไปมา
พันต้นเหรอ
จะพันกว่าต้นเลย
ครับ
ยังพี่ว่ายังบ่อยู่พี่ยังสิถ้ามีโอกาสยังอยากได้อีกอยู่
ยังสิไปอีก ครับ บัดนี้ฟังนี่เป็นอีหยังครับนี่
ฟังนี่เป็นทองดีทองดีผสมขาวน้ำผึ้งทับทิมแต่ก่อนจะเป็นทองดีเบิดบัดนี้ทับทิมมันราคามันดีพี่ก็เลยต้นใดตายพี่ก็แซม
ครับ อืม แซมทับทิมเข้าไปเลย
แมนแมน
พอทับทิมมันราคาสูงกว่าเนาะ
จ้าจ้าแต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่อค้า เริ่มมาซื้อทองดีก็บ่เป็นหยังเพราะเรามี3สายพันธุ์อยู่แล้ว
ครับ ถ้าเป็นนับเฉลี่ยใส่กันนี่ อันใดประมาณเท่าใดอันใดประมาณเท่าใดครับพี่
หลายกว่ามันบ่ ก็ขาวน้ำผึ้ง ประมาณ500ต้น
500ต้นขาวน้ำผึ้ง
ทับทิม ทับทิม300
ครับ
1,400ก็เป็นทองดีอีก400ต้นหรือเปล่า
อืม ทองดีนี่คือรุ่นแรกที่เริ่มปลูกแล่นบ่ครับ
จ้าแม นต้นรุ่นแรกรุ่นเนี่ยรุ่นแรกที่พี่ปลูกแต่ปี40เนี่ยจะเป็นต้นแบบซ้ำนี่เนี่ย
อ๋อแสดงว่านี่แบบเก่าแก่เลยตัวกัน
เก่าค่ะกึกเลยกึกเนี่ยกึกเลยเนี่ย
ผู้เฒ่าเลยตัวนี้
จ้าแม่นี่เฒ่าแล้วเนี่ยเราเลี้ยงกันว่า เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งเลี้ยงกันว่า
อ๋อ เรียกหอนเฒ่าเหรอเตี้ย
จ้าเลี้ยงฮอดพี่เลี้ยงฮอดครอบครัวนี่แหละ
ครับ
นี่แหละ
อืม
เก่ากึกเลย
อยู่นำกันมาตั้งแต่มื้อแรกแล้วตัวกัน
จ้าแม่นอันนี้มาตัวนี้มาตายแล้วก็มาแซมไปเรื่อยๆที่ถึงว่าอีก3ปีนี่ก็คือ35ไร่พี่จะเต็มทำให้มันเต็มแบบสมบูรณ์ให้มันเต็มทุกต้นไปเลย
ครับ อืม
ก็น่าจะ 1,200 ต้นอย่างต่ำ
ครับ การปลูกนี่ผมเห็นพี่ยังต้องขุดร่องทุกวันเลยป่ะครับ
ผลผลิต จ้าแม่นขุดร่องเพราะว่ามันเป็นที่ราบแล้ววันนี้ถ้าฝนตกมาน้ำมันท่วมมันบ่
ครับ
มันกะ ถ้าบ่ขุดมันสิท่วมแล้วมันสิเสียหายเด้
อืมครับ
ถ้าเขาขุดสิเขาสิระบายออกไปได้เพราะว่ามันมีคลอง เขาเอิ้นคลองอันอีสานเขียวมันจะระบายลงไปแล้วมันจะเป็นแม่น้ำน้ำลงไปข้างล่าง
อืม ครับ อันนี้คือปลูกไหม
แม่นี่ปลูกไหม
จะได้น่าจะว่าบ่กี่เดือนมั้งนี่ครับแม่นเนาะ
อันนี้ ปีหนึ่ง
เอา
อันนี้2ปี นี่2 ปี
ปีหนึ่ง อันนี้ปีหนึ่ง
จ้าอันนี้2ปีนี่ออกลูกแล้ว
โอ้
ของเพื่อนบ้านได้ออกแต่ของพี่สิออก
ครับ จังไว้นะครับหนึ่งสอง
อันนี้สิค่ะ3 4 5 6 7 8 9 10 11ลูก
ครับ
ที่ตัดไปแล้วก็มี แล้วมันปีนี้มีปัญหาตรงที่ว่าแดดมันเผา
ครับ
อากาศมันร้อนถ้าบ่ร้อนนี่ได้เบิดแหละ
ถ้ามันเป็นสิมีปัญหาอหยังกับการขายป่ะครับนี่
อันเพิ่นก็ราคามันก็ลงไปหน่อยนึงค่ะ
ครับ
ราคาก็ลง เพราะว่ามันส่งนอกไม่ได้ส่ง ห้างไม่ได้แต่ราคาบ้านเขาบ่เป็นหยัง
อืม
ก็
เดี๋ยว
ยังดีอยู่ อ๋ออันนี้ติค่ะ
อันนี้เลย
อันนี้ทับทิม
น้อยๆก็มีลูกอีกแล้วบัดนี้
<laughs> เมียน อันนี้ได้2 ปีคือกันเนี่ย
เออ
นี่มีลูกเนี่ย มันจริงมาออกจ้ะ
ทับทิม ครับอ๋อ
นี่ลูกใหญ่ นี่หน่วยนี่หน่วยใหญ่
พ่อเก็บตัวขันน้อยนี่
พอเก็บค่ะเนี่ย100 กว่าบาท
ครับอืม
คือขายหน่วยละ100ก็ได้แล้วแต่เขา
อันนี้ มาฟังนี่บัดนี้อันนี้ที่ว่าต้นเก่าแก่มาหันเนาะ
จ้ะ แม่นอันนี้ต้นเก่าแก่ เราสิโซมแน่เราเฒ่าแล้ว
<laughs> ยังสิไปได้อีกเห็นบ่ครับพี่
พี่ว่าพี่สิเอาออกอยู่ ถ้าแต่งให้มันเหลือ2-3 งากันเนี่ยสิไปได้อยู่
ครับ อืมมันบ่ให้มันแย่งอาหารกันเนาะ
จ้าเพราะว่าเหลือตูนแล้วเพราะว่าเราเฒ่าแล้ว แล้วสิปลูกแล้วก็สิแซมมันนั่นก็ได้2
ครับ
ปี นี่พี่ก็จะแซมจังซี่เดี๋ยวพี่สิเอากิ่งมาแซมไว้ข้างๆ
อืม ก็คือตอนนี้ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนทาย
จ้าเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนไทยเป็นรุ่นเฒ่าแล้วมาเป็นรุ่นเด็กน้อย
ครับแล้วก็เปลี่ยนสายพันธุ์ไปนำ
แมนหรือจะเอาสายพันธุ์นี่ก็มาปลูกไว้มึงนี่
อืม ครับ
นี่อันนี้ท้องดีนี่ซุ้มนี่ต้นได้6 ปี7 ปี
ครับ เบิ่งจั่งใดครับแตกต่างกันจั่งใด
โอ้
เบิ่งที่หน่วยเลย
จ้าเบิ่งที่หน่วยเลยอันนี้สายพันธุ์นี่เขาสิหน่วยน้อย
ครับ
นี่ลูกเล็ก
อันนี้ลูกใหญ่
แมนอันนี้มันจะลูกใหญ่
นี่อันที่เขาย่างไก่มาหั่น
ถึงเขาจะต้นเล็กก็ลูกใหญ่
ครับ
จ้าขาวน้ำผึ้งก็คือกัน
อืม
แต่ว่าขาวน้ำผึ้งอยู่นี่บ่มีมันจะอยู่ ทางนั้น
ครับอยู่เทิง
เจอกันแล้วก็อยู่ทางนั้น
ครับผม
ต้นนี้ก็สิดก มาดูอีกไหม ดูจะข้าวบ่
ไปครับ
นี่ อันนี้เพิ่นตัดไปแล้วน้อยนึง
แต่พุ่มมันก็บ่คือกันนี่เนาะพี่เนาะ
จ้าทรงพุ่มบ่คือกันแม่น
อันนี้พุ่มมันสิหนากว่า
แม่นอันนี้เพิ่นตัดไปแล้วนะนี่ตัดไปแล้วน้อยนึงเด้อนะ
ครับ
ตัดไปแล้วประมาณครึ่งนึง นี่ มันจะเหลือใส่ขนาดนี้ ใส่ขนาดพอดีๆใส่ซุ้มนี่ใส่ทรงนอกมักต่างประเทศเขาชอบ
ครับ
เนี่ย ใส่เบอร์เนี่ย7 ขีด 6 ขีด
ครับ
นี่อันนี้แก่แล้วอันนี้พอกินแล้วนะ ลูกนี้พอกินแล้วแก่แล้วเล็กแต่แก่ เล็กแต่แก่ ตัวนี้ว่าหันกระดูกนะ ที่เฉลี่ยนะว่าขั้นได้ต้นละ70ก็พอแล้ว ทุกต้นนะ
ครับ
70หรือ100ต้นอีก3 ปีขอ ลูกต้นละ100ลูกเนี่ยก็พอแล้วนี่
<laughs>
มันโมเมนต์ได้หรอมันหลายก็ร้อยเนาะ
แม่นครับหลายกว่า
ที่เหลือก็คือกำไรของ กำไรเอาไว้แต่ไปเที่ยว
เออ
กินข้าว
ปีหนึ่งนี่ ออกประมาณจักตันครับพี่
ก็ย่างหน่อยก็10 ตัน15 ตันน่ะหรือ20 ตัน น่าจะประมาณรวมได้20 ตันอยู่ละ
ครับ20 ตัน
อันนี้ผลผลิตยังไม่ได้30
โดย
กว่าไร่บ่ทันได้เต็มที่เบิดเด้อจ้ะเนี่ยแค่พื้นที่ตรงนี้เพราะว่าอีก15
ครับ อืม
ไร่อยู่ตรงนู้น
ครับ
เพราะว่าตัวนั้นก็คือเขาปลูกมาเรื่อยๆ
รวมๆกันนี่ประมาณเท่าไหร่ครับถ้า
20 ตันได้อยู่ค่ะ
20ได้เยอะเนาะอืม
20 จ้ะ 20 ตันได้อยู่
เฉลี่ยปีหนึ่งนี่ประมาณจักบาทพี่
ปีนึงอะเตะของพี่ช่วงว่าหันได้อยู่700,000
ว้าว หมายถึงยอดขายไหมครับ
แม่นยอดขายเพราะว่า
อืม
ตรงมองหันมันก็บ่ทันได้มันเริ่มสิมาผลผลิตเริ่มมาเรื่อยๆพี่ปลูกเรื่อยๆเรื่อยๆเด้แต่ว่าปีนี้น่าสิเพิ่มอยู่เพราะว่าปีที่แล้วกับปีก่อนเนี่ยมันแล้ง
ครับ อืม
แล้วผลผลิตมันบ่ปานใด
ครับผม แล้วต้นทุนล่ะครับส่วนหลาย
ต้นทุนเนาะต้นทุนของพี่อยู่ที่6 ถึง 7 แสนแต่ว่าผลผลิตมันยังออกไม่เต็มที่ถ้าออกเต็มที่ก็
ครับ
ถ้าออกเต็มที่เนาะไล่ไปเลยค่ะตัวละ70หรือ80หรือ100ลูกก็ อย่างต่ำก็2.5 ล้าน อันนี้เอาภาพรวมเด้ถ้าคุยถึงภาพรวมเราจะได้เยอะอยู่
อืม ครับ ครับ
เพราะว่าอันนี้เอาภาพตอนเป็นจริงตอนนี้อยู่
อืม
35 ไร่แต่ยังไม่ได้ตัดถึง35ไร่
ครับเคยได้หลายสุดจะประมาณจักตันครับพี่
หลายสุดแมันบ่แต่ก่อน
ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ย
แต่เฮ็ดมาเนี่ยแมันบ่ค่ะแต่เฮ็ดมานี่ก็คือเฮ็ดอยู่10 ไร่ได้อยู่600,000
ครับ
ถึง 700,000
10 ไร่
แต่นี่มานี่เด้ที่ว่าหันที่ยอดมันตกก็คือ
ครับ
ส้มมันไม่เป็นแบบนี้เพราะว่ามันแล้ง
ครับผม
กับปีว่าง2-3 ปีที่แล้วมันแล้งแล้วมันผลผลิตมันบ่หลายมันนี่ปีนี้มันฝนดีมันก็เริ่มออก
อืม
เกือบข้างล่างก็ออก
ครับ
เพราะว่าข้างล่างก็ ปลูกแต่โดนคือกันแล้วนี่มัน เป็นต้นเถาๆซั่นเฮาก็แซม
ดีป่ะครับกับการตัดสินใจมาปลูกตั้งแต่มื้อแรกก่อนมื้อนี้
ดีค่ะดีคิดว่าตัดสินใจถูกอยู่
<laughs> ครับ
ดีอยู่ค่ะดีอยู่
ดีจังไดพี่บอกสู่ฟังดู
ก็ ดีก็คือว่ารายได้มันก็ได้ลงทุนแต่ว่ามันก็ได้ตามที่เราลงทุนอยู่
ครับ ครับ
แม่นเสียเวลากับเขาเขาก็ให้ของเขามาอยู่ เขาก็ให้เขามาอยู่เพราะว่า มันก็ขายแบบพ่อค้าเพิ่นก็มาลางทีมันอยู่กับเขาเนาะว่าเขาสิเลือกว่าสำบายหรือลำบาก
ครับ
ถ้าเขามันไปขายเขาก็ไปนั่งไปขายตัดเองถ้าเขามักสำบายก็คือพ่อค้ามาสวนเขาก็ซื้อไปเลย
อืม
ยกยกยกตัดยกยกยกไปเลย
ครับ
ก็คือส้มโอถ้าเขาบ่ได้เลือกราคากระดอกกระเดี่ยก็ขายง่ายถ้าเขาเลือกแพงหลายมันก็ขายยาก คือพ่อค้าเขาสิผ่านแต่ว่าราคาได้ก็คือตัดไปเลยขายไปเลยยกไปเลยเป็นกิโลไปเลยจังซี้
อืม ครับ เหมาไปเลย
ก็สบายจ้ะเหมากิโลบ่คือตั้ง
อืม
ตามกิโลไปเลยสบาย
ครับ
แล้วก็ มันก็ได้เงินเป็นเม็ดเป็นก้อนอยู่ถึงเราลงทุนมากมันก็ได้เยอะอยู่
อืม
ภาพรวมก็อีก30กว่าไร่พี่ว่าถ้าเต็มอีก 2-3 ปีก็
ครับ
อย่างน้อยก็2 ล้านอัพแหละ
อืมดีครับดี
จ้ะลูกละ25ก็ได้อยู่แล้ว <laughs> เพราะว่ามันเขาเฮ็ดเข้าปีนึงมันก็บ่ได้นะ30ไร่บ่ได้เพราะ ได้อยู่แค่ประมาณเท่าไหร่200,000กว่าบาทพี่คิดไปเลย
บ่ฮอด ครับ ไม่จั่งซี้ก็
ตั้ง 300,000แม่น
มันก็ได้หลายกว่าเนาะพี่เนาะ
จ้ะแต่ว่ามันใส่เม็ดเงินลงทุนตั้งแต่ปีแรกฮอดปีที่4ใส่หลาย
ครับ
พี่โอ้ลงทุนเยอะอยู่ ถ้าลงทุนมันบ่ได้ซื้อที่เพิ่มกับใครอยู่แต่ก่อนพี่บ่ได้พี่บ่ได้หลายปานนี้เพราะว่า
อืม
พี่ซื้อเพิ่มอีก เพราะว่าเห็นรายได้มันได้ก็เลยสู้เอา
ครับ อยากฝากหยังกับคนที่อยากเริ่มต้นเฮ็ดเกษตรหรือว่าอยากเริ่มต้นปลูกคือจั่งพี่เนี่ย
อ๋อ ค่ะ กับถ้าอยากเฮ็ดก็ลงมือเฮ็ดเลยค่ะ ตอนที่เรายังทำได้เฮ็ดได้เนาะค่ะเนาะถ้าเฒ่าเราไม่เฮ็ดบ่ได้ก็คือเป็นหนี้ก็ ถ้าเป็นหนี้เราเฮ็ดอยู่ก็คิดว่าเบิดค่ะนี่
อืม
ถ้าเป็นเกษตรกรเป็นก็ถึงเป็นเกษตรกรแต่ถ้าเราขยัน บ่อดตายเราก็มีกินค่ะ
ครับ
บางเที่ยก็เบิด เฮาก็มันก็มีมาคือเก่าเพราะว่ามันมีสิ่งของที่เฮาขายเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ถึงเวลาฤดูมันออกเฮาก็ได้คือเก่า
อืม
เป็นหนี้แต่มีรายได้เป็นมีหนี้แต่มีเห็นผลผลิตค่ะทรัพย์สินมันก็พอเป็นค่ะก็คือถ้าจะเฮ็ดถ้าปลูกส้มโอก็
ทรัพย์สิน <laughs> ครับ
หนูก็ว่าเป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีอยู่ เพราะว่าพ่อค้าถ้าเฮ็ดได้แล้วพ่อค้าเขาก็มาตลอดถ้าราคาบ่สูงเกินไปเขาก็ซื้อเพิ่นก็ซื้อดีอยู่เพิ่นบ่ได้เรียกเพราะว่าพ่อค้าลงอิหยังเพิ่นสิมาตลอดเพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นรู้จักแล้วว่าส้มมันแทนมี
อืม
เราก็บ่ได้สูงแต่ว่าขอให้เฮ็ดผิวได้ พ่อค้าตลาดก็มี
ครับ
ผิวบ่ได้ถึงขอให้รสชาติ ได้ก็พอแล้วค่ะผิวก็ไม่ใช่ปัญหา ขอให้รสชาติได้
อืม ครับ
รสชาติแซ่บนี่ก็โอเคแล้วค่ะ
ฮะถ้าอยากได้กิ่งพันธุ์หรือว่าอยากได้พันธุ์เนี่ย
ค่ะ กิ่งค่ะอยากได้กิ่งพันธุ์ก็ติดต่อมาได้ค่ะบอกมาได้ค่ะก็0883232816หรือทาง LINE Messenger Facebook
ครับ
ค่ะมี2เบอร์แต่ว่าเบอร์นึงจำบ่ได้ <laughs> เพราะว่า
เฟซซื้อหยังครับ
เฟซชื่อมะลิวรรณนี่แหละค่ะ
มีเพจมีหยังบ่
เพจ มีคือกันค่ะเพจก็มะลิวรรณเหมือนกันแต่บ่ค่อยได้เปิดเพราะว่าลูกเป็นผู้เฮ็ด
อ๋อครับ
ค่ะนี่ในเฟซกับไลน์กับ Messenger
ครับผม
ค่ะแล้วก็มี เรียวก็ลงอยู่ค่ะแต่ว่าบ่อันนั้นเดี๋ยวบ่ทันได้นั่นปานใดเพราะว่าช่วงนี้ก็เลี้ยงทั้งหลาน
เออ ครับ
ค่ะ กิ่งพันธุ์ถ้าอยากได้ก็ติดต่อมาได้ค่ะเพราะว่าเราเฮ็ดอยู่
เอา ครับ
กิ่งพันธุ์เราก็ถ้าบ่ติดเราก็บ่ขายเพราะว่าอยู่นี่สิเฮ็ดคุณภาพอย่างเดียว
ครับ
ค่ะสุกอูกันถ้าไม่แก่เราไม่ตัด
อืมดีครับ
ค่ะ
เอาสำหรับมื้อนี้รายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้ค่ะขอบคุณพี่อุ้มนะครับที่พาย่างชมในสวนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ